เสียงฝนโปรยบางเบาในยามค่ำ กลิ่นดินหลังฝนแตะจมูก ฉันยืนมองประตูบ้านหลังเดิมที่ครั้งหนึ่งเคยเรียกว่าของเรา แต่ตอนนี้มันกลายเป็นของเธอเพียงคนเดียว เธอยืนอยู่ตรงนั้น ใต้แสงไฟหน้าบ้านที่อบอุ่น แต่เจ็บปวดในสายตาฉัน มือเธอกำลังถือกล่องพัสดุเล็กๆ ที่ฉันส่งมาให้ ในกล่องนั้นมีเพียงรูปถ่ายเก่าๆ ของเรา กับจดหมายแผ่นหนึ่งที่เขียนว่า ขอบคุณสำหรับทุกความทรงจำ ถึงวันนี้เราจะไม่ใช่กันแล้ว แต่ฉันยังจำได้ทุกอย่าง เธอยิ้มบางๆ ก่อนเงยหน้ามองฟ้า น้ำตาเม็ดเล็กหล่นลงข้างแก้ม ในใจฉันสั่นไหวเหมือนวันที่เราจากกัน วันที่ฉันปล่อยมือเธอทั้งที่ยังรัก วันที่ฉันพูดประโยคที่ไม่อยากพูดที่สุดในชีวิต เราเลิกกันเถอะ หลังจากวันนั้น เธอหายไปจากชีวิตฉันเหมือนลมหายใจที่ขาดห้วง แต่ทุกครั้งที่ฝนตก ทุกครั้งที่เพลงโปรดของเธอดังขึ้นในวิทยุ ฉันยังคงนึกถึงรอยยิ้มของเธอ เสียงหัวเราะที่เคยทำให้บ้านทั้งหลังอบอุ่น เพื่อนถามฉันเสมอว่า ทำไมยังไม่ลืมวะ ฉันตอบไม่ได้ แค่รู้ว่าเธอยังอยู่ในทุกมุมของหัวใจ อยู่ในกาแฟแก้วโปรดตอนเช้า อยู่ในเสื้อยืดตัวเก่าที่เธอเคยใส่ตอนดูซีรีส์ด้วยกัน แม้แต่แมวของเรา มันยังชอบนอนตรงโซฟาที่เธอเคยนั่ง หลายเดือนผ่านไป ข่าวของเธอมาถึงหูฉันโดยบังเอิญ เธอกำลังจะแต่งงาน หัวใจฉันชาหนึ่งเหมือนโดนมีดกรีดซ้ำตรงแผลเดิม ฉันควรจะยินดีใช่ไหม ที่เธอได้เจอคนที่ดีกว่า แต่ทำไมฉันกลับรู้สึกเหมือนกำลังจะหายใจไม่ออก คืนนั้นฉันกลับไปเปิดรูปเก่าทั้งหมดในโทรศัพท์ รูปวันที่เราไปเที่ยวทะเล รูปที่เธอยื่นมือมาหาฉันตอนคลื่นซัด รูปที่เราหัวเราะจนแก้มปวด ทุกภาพเหมือนตอกย้ำว่าฉันคือคนที่เคยมีความสุข แต่ไม่มีสิทธิ์จะมีอีกแล้ว ก่อนนอน ฉันเปิดจดหมายฉบับสุดท้ายที่เธอเคยเขียนไว้ในวันที่เราจากกัน ถึงเธอ ฉันไม่เคยเกลียดเธอเลยนะ แค่เรารักกันไม่ถูกเวลา และฉันเหนื่อยเกินไปที่จะรอให้เธอเข้าใจ ถ้าเธอรักจริงๆ วันหนึ่ง เธอจะรู้ว่าการรักษาไว้สำคัญกว่าการชนะ น้ำตาฉันไหลเงียบๆ ใช่ ตอนนั้นฉันอยากชนะ อยากพิสูจน์ อยากเป็นคนที่ถูก แต่สุดท้ายฉันกลับแพ้ทุกอย่าง แพ้แม้แต่หัวใจของตัวเอง คืนนี้ฉันยังไม่หลับ ฉันเปิดหน้าต่างมองฝนที่ยังตกพรำเหมือนคืนวันเก่าๆ ลมหอบเอากลิ่นน้ำหอมที่เธอชอบมาแตะปลายจมูก หัวใจฉันยังสั่น เหมือนมันยังไม่รู้เลยว่า เธอไม่ได้เป็นเมียฉันแล้ว แต่ไม่ว่าจะกี่ปีผ่านไป ฉันก็ยังไม่อาจปล่อยเธอได้จริงๆ ฝนตกอีกแล้ว เหมือนฟ้าอยากแกล้งฉันในวันที่หัวใจแหลกซ้ำเป็นรอบที่ 100 ฉันนั่งอยู่ในรถคันเดิมที่เธอเคยนั่งข้างๆ เสียงเพลงเก่าๆ ดังคลอไปพร้อมกับเสียงฝนกระทบกระจก เพลงเดียวกับที่เธอเคยฮัมเบาๆ ตอนขับรถไปทะเลด้วยกัน เราจะไม่ทิ้งกันใช่ไหม เธอถามฉันในวันนั้น ไม่ทิ้งสิ ฉันตอบด้วยรอยยิ้ม คำสัญญาในวันนั้นยังดังชัดในหัว แต่ในวันนี้ เธอกำลังจะเป็นเจ้าสาวของใครอีกคน ฉันรู้ข่าวจากเพื่อนของเธอโดยบังเอิญ งานแต่งจะจัดวันเสาร์นี้ ที่รีสอร์ทริมทะเล หาดเดียวกับที่เราสัญญากันไว้ เธอเลือกที่เดิม ทั้งที่รู้ว่าฉันจำมันได้ดี หัวใจฉันเต้นแรง มือสั่นจนแทบจับโทรศัพท์ไม่อยู่ ทุกเหตุผลที่พยายามบอกตัวเองว่า ปล่อยเธอไปเถอะ มันพังทลายลงหมด ฉันไม่รู้จะไปเพื่ออะไร แต่ในใจกลับพูดซ้ำๆ ฉันอยากเจอเธออีกครั้ง แค่ครั้งเดียวก็ยังดี คืนก่อนวันแต่งงาน ฉันขับรถฝ่าฝนไปถึงทะเล ลมแรงจนร่างแทบปลิว แต่ฉันก็ยังยืนอยู่ตรงนั้น จุดเดิมที่เราเคยนั่งดูพระอาทิตย์ตก เสียงคลื่นซัดเข้าฝั่ง ราวกับจะเตือนว่ามันสายเกินไปแล้ว แต่ทันใดนั้น ฉันเห็นเธอ เธอยืนอยู่ใต้ศาลาไม้เล็กๆ ใส่เสื้อคลุมบางเบา ผมเปียกปอนจากฝน ดวงตาเธอมองออกไปในทะเล เหมือนคนที่กำลังคิดถึงใครสักคน ฉันก้าวเท้าออกไปช้าๆ หัวใจเต้นจนแทบหลุดจากอก เธอหันมา สบตาฉันเต็มๆ วินาทีนั้น โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน เธอมาทำไม เสียงเธอสั่น มาหาเธอ ฉันตอบ พรุ่งนี้ฉันจะแต่งงานแล้ว ฉันรู้ แล้วทำไมยังมา เพราะฉันยังรักเธออยู่ เธอหลบตา น้ำตาไหลอาบแก้มปนกับหยดฝน ฉันเดินเข้าไปใกล้ ก้าวเดียว สองก้าว แล้วหยุดตรงหน้าเธอ ฉันพยายามลืมเธอทุกวัน แต่ยิ่งพยายามมันก็ยิ่งชัดว่า ฉันไม่เคยทำได้เลย เธอเงียบไปนานก่อนพูดเสียงเบา อย่าทำแบบนี้เลย เราเจ็บมามากพอแล้ว ฉันยิ้มเศร้าๆ ใช่ แต่หัวใจฉันมันไม่ฟังเหตุผลแล้ว มันแค่รู้ว่ายังรักเธออยู่ เธอเงยหน้าขึ้น น้ำตาเปื้อนแก้มแต่ยังสวยเหมือนเดิม ฉันก็ไม่ได้เกลียดเธอนะ แค่ไม่อยากกลับไปเจ็บอีก ฉันอยากกอดเธอ อยากบอกให้เธอรู้ว่า ฉันเปลี่ยนไปแล้ว แต่ฝนที่ตกหนักและแหวนในนิ้วนางของเธอ เตือนฉันว่า มันไม่ใช่เวลาของเราอีกต่อไป เรายืนอยู่ตรงนั้น เงียบ มีเพียงเสียงคลื่นและหัวใจที่ยังรักกัน ก่อนที่เธอจะพูดเบาๆ ว่า กลับไปเถอะ ก่อนที่ฉันจะเปลี่ยนใจ ฉันมองเธอเป็นครั้งสุดท้าย รอยยิ้มจางๆ ของเธอยังเหมือนเดิม อบอุ่น แต่ห่างไกล ฉันหันหลังเดินจากไป น้ำตาฉันไหลไม่หยุด แต่ในหัวกลับมีแต่ภาพเธอคนเดียว ฝนยังคงตก ครั้งนี้ฉันรู้แล้วว่าไม่มีฝนไหนจะชะล้างความทรงจำของเธอออกจากใจฉันได้ เพราะต่อให้เธอไม่ได้เป็นเมียฉันแล้ว หัวใจฉันก็ยังเป็นของเธออยู่ดี 2 วันหลังจากคืนนั้น ฉันยังจำทุกวินาทีได้ชัด เสียงฝน เสียงคลื่น และน้ำตาของเธอ ฉันกลับมากรุงเทพ ทั้งร่างกายและหัวใจที่เปียกชุ่มไปด้วยความว่างเปล่า ในหัวมีแต่คำพูดของเธอวนซ้ำไปมา กลับไปเถอะ ก่อนที่ฉันจะเปลี่ยนใจ ฉันไม่รู้ว่ามันหมายความว่าอะไร แต่คำว่า เปลี่ยนใจ กลายเป็นไฟที่เผาใจฉันทุกคืน คืนต่อมา ฉันนั่งอยู่ในห้องเงียบๆ เปิดดูรูปของเธอในโทรศัพท์อีกครั้ง รูปที่เธอยิ้มตอนจับมือฉัน รูปที่เธอทำแกงมัสมั่นไม่อร่อย แต่ฉันก็กินจนหมด ทุกภาพคือความทรงจำที่ไม่มีวันหวนกลับ ฉันพยายามนอน แต่เสียงฝนข้างนอกกลับดังขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งโทรศัพท์สั่น ชื่อที่ขึ้นบนหน้าจอคือเพื่อนของเธอ มีน เธอรู้ข่าวยัง เสียงปลายสายสั่นเหมือนคนกลั้นน้ำตา ข่าวอะไร ฉันถามกลับทั้งหัวใจเริ่มเต้นแรง งานแต่งมันถูกยกเลิกแล้ว ฉันนิ่งงัน เหมือนโลกหยุดหมุน ว่าไงนะ งานแต่งมันถูกยกเลิกแล้ว เจ้าบ่าวเขาหายตัวไปก่อนวันแต่งงาน 1 วัน เธอร้องไห้จนเป็นลม ตอนนี้อยู่บ้านแม่ที่ต่างจังหวัด เสียงเพื่อนของเธอสั่น แต่ฉันแทบไม่ได้ยินอะไรแล้ว ในหัวฉันมีแต่เสียงของหัวใจที่เต้นแรงจนแทบทะลุอก วันรุ่งขึ้น ฉันขับรถออกจากกรุงเทพตั้งแต่เช้า ท้องฟ้ามีเมฆครึ้มเหมือนจะฝนตกอีก ฉันเปิดเพลงเดิมตลอดทาง เพลงที่เคยเป็นเพลงของเรา ทุกกิโลเมตรที่ขับผ่าน เหมือนฉันกำลังข้ามอดีตทีละเส้น กลับไปหาผู้หญิงคนหนึ่งที่ฉันไม่เคยหยุดรักเลย บ้านเธออยู่ปลายซอยเล็กๆ เมื่อฉันจอดรถ เสียงหมาเห่าดังลั่น ก่อนประตูไม้เก่าถูกเปิดออก เธอเดินออกมา ผมยุ่งเล็กน้อย ใส่เสื้อยืดสีขาวกับกางเกงผ้าธรรมดา แต่แววตาเธอยังคงเหมือนเดิม แววตาที่ฉันจำได้แม่นยำ เธอชะงักไปเมื่อเห็นฉัน มีน เธอเรียกฉันเบาๆ ฉันมองหน้าเธอ น้ำตาเอ่อขึ้นโดยไม่รู้ตัว ฉันรู้ข่าวแล้ว เธอหลบตา เธอมาทำไม ก็เธอยังไม่ได้เป็นเมียใครนี่ใช่ไหม เธอเงยหน้ามองฉัน ดวงตาแดงช้ำ น้ำตาคลอ อย่าพูดแบบนั้นเลย ฉันเหนื่อยมากแล้ว แล้วเธอจะหนีไปอีกเหรอ ฉันถามเสียงสั่น หนีจากฉันทั้งที่เรายัง